มายามแลงจะนี่จะแยกกับข้าวเนอะก็จะได้จะได้อยู่เนาะแกแรงนี่ย่างไปร้านลุงปันบอกว่าไปซอกกับข้าวมาแปงมันไปไม่ไปปะใส่หยังแป้งนมเนี่ยพอเราจัดมาเลยเอามาอบมาย่างที่สักกำเนาะไปอันแรงนี่ผมจะป้ามาแปงให้กับเนาะแป้งนมย่างมักสมุนไพรมาหม้อนะก่อนอื่นเลยนะเขาก็ไปตำเคี่ยงมักมาเห็นก่อนมันก็จะมีจักไข่หอมเตี้ยมแล้วก็แกนหอมป้อมครับเนาะสามอย่างตัวนี้นะหลังจากนั้นเขาจะไปบ้างไปปาดแป้งนมเขาน่ะฮื้อเคี่ยงฮื้ออย่างมันจิ้มเข้าจีนปุ่นง่ายๆไอ้กะแล้วก็เคี่ยงมักเคี่ยงปรุงเขานั่นแต่ก็จะมีผงปรุงรสชูรสน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บซีอิ๊วขาวแล้วก็สุดท้ายนั่นแต่จะเป็นพริกไทยป่นครับเนอะกับนั้นเขาใจพลาสติกก็ว่าเอาอย่างมาแลบอีกก็ได้มาแลบมาปั้นไว้แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นเนาะมักไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับเนาะระหว่างที่ร้อนน่ะนะเขาก็มาเนี่ยนี่เนาะเนี่ยน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มคานี่ยังเหมาะบอกเลยมันก็จะมีพริกป่นชูรสน้ำตาลทรายน้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามเปียกสุดท้ายแล้วก็จะเป็นข่าเนาะข่าอ่อนครับข่าอ่อนตำละเอียดนะแล้วก็น้ำห้อนเนาะน้ำห้อนฮดสิสักน้อยกำนั้นก็ก้นสูนกันให้มันเข้ากันดีๆเหี่ยก็ตะอันนะน้ำจิ้มเฮานะไปหลังจากที่แยกน้ำจิ้มน้ำอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยเฮาก็ไปใจไปโพกพอนี่เนาะแป้งนมเดี๋ยวเฮามักไว้นะแล้วก็เรื่องของการอบการปิ้งการย่างเนี่ยแล้วแต่ความสะดวกได้เลยครับเนาะเนี่ยอันนี้แต่ผมใจหม้อทอดไรน้ำมันเนาะง่ายดีครับนี่นี่เหลียงหม้อขนาด <laughs> เหลียงหุแม่ไม่เนาะไม่เคี่ยงมันนี่มันได้เป็นหยังกินได้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วแป้งนมย่างเขาก็อย่างคือบอกเลยนะว่าเกี่ยวกับเนี่ยมันงดงดไว้เนาะเนาะ <laughs> กับเกมจันดีเลยนะนี่แล้วก็เอาผักป้อมผักจีปั้นจะนี่นะแล้วก็จุ่นน้ำพริกคาน้ำจิ้มเขานะมันถึงอย่างเหมาะบอกเลยมาว่าได้ว่าดีว่าจะกับข้าวมันบ่ไข่ท่าเนาะก็ต้องกับนี่เห็นน้อยเนาะมา <laughs> สักโบกสเลยครับผม